ฮิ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  ฮิ
มันอ้าขนาดนี้เลยเหรอ
หาที่ไม่ถึงก็จุ
ว้า
คิดทบทวนในเรื่องฝันฉันเอง
น้อยไปหรือเปล่า
ผู้ชายอะไรผมหยิก
เออ
กระซีกระซิกน่ารักน่าติด
กูรู้จักเขาคนเนี้ย
เวียนมาออดออสอ
ยังไงยังไงยังไง
จะมามาหลอกเอาฟรี
ให้เขาไหม
ฟันว่าให้ ว่ามาถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าทันที ความคิดมาหยุดลงปั๊บทั้งได้รับอะไรรับนะเขาจับเขา
มึงนี่นะ
ตกใจตื่นมาเสียง
ยังไง
อ๋อเสียดาย เสีย มึงอย่าตั้งใจฟังดิ
กูอยากรู้บ้างอะ เนี่ยก็หมดแต่ฝันอยู่อย่างเงี้ยไม่มีผัวเขาสักที ก็เลยเกิดเป็นแม่ห้างมหาเสน่ห์
ฮะ
ขอเสียงแม่ห้างหน่อย เริ่มใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั่นนาอายุอาวัยก็เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองผสมคือมา
เจ้าของคนเดิมไม่
เลิกกัน
ร้องไม่ได้เงกา
จังละมันจักเพียงใจห้องใจกระดูกว่าแม่ห้างก็ไฟแหลกลานนำไฟนำฟังบัวพันละเอเดแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับกว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้ากับสาวนักเรียนมอ
โอ้น้องไอ้ที่ต่อก็จะภาษาแม่ห่างคนงามคำแพงเออเคยมีแฟนกะดำมาทำมาดากะคืนแล้วนางเขาบอกเคยแก้วเคยสอนเขาบอกว่าละเป็นตาสังจากสายห่างใจไว้กับว่าปากเลยน้องเอ๋ไอ้บอกเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจในเพียงไกลๆได้พูดได้คุยว่าโอ้สวยๆให้แกเธอเราพูดกับพูดเลยเนาะได้ยินมันเป็นแม่ห่างก็พอได้หาเธอกันพอส่วนการถูกผมปากคอก็พี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมละพี่แสนนิยม
อยากเรียนอยากลองอยากจะเป็นผู้สร้างสิ่งแม่ห้างภาษาตาคงไม่ได้และล้างเสียแล้วแกออกตาถึงไม่รักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบอกมีบอกมีปัญหายัง
จัดมา ขับเอ๋ยอวสานแม่ห้างดำมีดำที่เดียวได้เดือสมประการน้ำพี่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพอขึ้น
จ้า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  จ้า ถึกจ้า ถึกจ้า จ้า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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เออทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ฮะ
อันเนี้ยทำอะไรอ่ะทำอะไร
กูก็ฮะ
อันเนี้ยทำอะไร
นี่ไงส่งกินให้เขาด้วย
ส่งอะไรนะ
ส่งกิน
กลิ่นอะไรอ่ะ
กินหอม
แน่ใจเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ได้คุ้นเคยใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย อะไร
อะไรก็จะดูแต่มึง กูเอวดีขนาดนี้ดูกูหน่อย บอกเลยนะผัวพี่ไม่เอวดีถ้าผมนะที่บ้านเนี่ยผมบอกไปเลย เอามือกอง
เธอ
ฮะ
เธอจะทำอะไรเธอก็ไม่ดีเท่ามือกองหรอกเธอไม่ต้องทำหรอก มือกองอยู่เฉยๆอ่ะ
กูว่าอยู่อาจารย์เอฟ
ตีด้วยเด้าด้วยได้ไหมมือกองอ่ะ ที่รักกล้องจับไปที่มือกอง
กล้องจับไปมือกองฮะ
กล้องจับมือกองให้หน่อยค่ะเออ ตีด้วยเด้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มือกองทำอะไรก็ดูดี
เออ
งั้นเอางี้
เอาไง
เราไม่ต้องร้อง
เออ
กีตาร์ไม่ต้องดีดเบสไม่ต้องคีย์บอร์ดไม่ต้องกองอย่างเดียว
กล้องอย่างเดียว
ตีกองแล้วเต้นเองแล้วร้องเองอ่ะไปหนึ่งสองสามไป
ตีไปเลย
เอาสิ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  พอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวนะ ขนาดกันซีนแล้วยังหล่อเลยอ่ะมึง
เออ
โอ้แค่นี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหมคะ
มือกองทำอะไรก็เท่ไปหมดแหละ
อะไรที่รัก
นักร้องยืนหำโดอย่างนี้ไม่สนใจเลย
ที่รักเซลฟี่จากด้านล่างมาเลยนะ
ครับผม
เซลฟี่จากด้านล่าง
เซลฟี่จากด้านล่างนะฮะ
โอเค
อ้าว กูเกือบแล้ว
อ่าอ่า ใส่ฟิลเตอร์หน่อยดีไหมใส่ฟิลเตอร์
ผู้ชายชอบกล้องสด
เออพอดีเออสดกล้องสด iPhone ด้วยมึง ถ่ายไงเมื่อกี้ไงถ้าตัวเองไม่ไม่ตัวเองไม่ใส่แอปเลยอะตัวเองใส่กล้องสดใครจะไปอยากถ่ายด้วยอะ โอ้ ที่รักถ้าเกิดเปิดกล้องไอจีมาสวยๆฟุ้งฟิ้งนะมันเป็นหน้าเป็นตะถ่ายด้วยอยู่ แท็กรูปมาได้แท็ก VDO มาได้นะคะแต่ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะ ใครใส่ฟิลเตอร์เดี๋ยว repost ให้
อ่าขอบอกบุญต่อนะครับช่วงนี้
ฮะ
เนี่ยผมกำลัง
แม่ห้างแม่ห้าง
อ๋อแม่ห้าง
ลองแม่แม่ห้าง
กำลังจะลองแม่ห้างใช่ไหมฝั่งนู้นทำบุญ ปอดใส่แล้วอ่ะ มา ขอบโอ้ยโอ้สาวแม่ห้างดาวไม่ดาวบักไม่ได้เลยเดือดสงบานนั่นเองก็สิ่งที่พี่ต้องการพอขึ้น จะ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  คือโดนไก่มาและคนก็ตามสร้างมันบ่พังจากสร้างมันบ่หักยังไม่พอเลยดอกพี่ อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างซะแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห ถอดเสื้อแข่งกับมือกลองแล้ว
อยากแลนดูเนี่ยลองอยากจะเป็นผู้สร้างสุขแม่ห้ามเป็นสาวตาคมไม่หนึ่งในรักเสียเรียกแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาได้ๆเลยเอาสาว
ที่บอกมาบอกมีปัญหา
ฮักคำเอ่ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างดับไม่ดับบักปีเดือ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 สมปากการนั่นคือก็สิ่งที่พี่ต้องการ
จ้า
จ้า ดึกจ้าดึกจ้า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 ดึกจ้าดึกจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณได้กลิ่นอะไรเหมือนผมไหม
ยังใหม่เนาะ
กลิ่นอะไรไหมฮะ
โอ้ย กิ๊บเมื่อกีตาร์กีตาร์ไฟตัวนี้ดีกีตาร์จะตู่เข้าใหม่เนาะ
ก็ว่าอยู่กินนี่ยังวะ
ไฟแรงจริงๆแดนเซอร์
แดนเซอร์ สู้อีก ดึกจอดึกจอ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 ดึกจอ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  เฮ้ยเฮ้ย เอามาผมด้านล่างบ้างด้านล่างบ้างด้านล่างมา จึกจอจึกจอจึกจอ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  โดนไก่มาและคนกระตามสามันบอกหักกับสามันบอกหักจังเพื่อพอเลยน้องปี อยากคุ้มชีวิตกับแม่ ฉันแล้ว คือคนแห้งนี่เลยฟังมือเนี่ย เสียงประสาน
ปรบมือให้น้องๆแดนเซอร์หน่อยค่ะ
โอ้โหคนหนาเวทีเด้ตามมาแต่มือกองมือกองเอามาเจาะตรงนี้หน่อยประสัน มือหนาสีง่ายกองไม่หนาเวทีดีละ
เดี๋ยวรอบหน้าปีหน้านะคะ
ปีหน้านะฮะ
ปีหน้าถ้ามาเดี๋ยวเอากองตั้งข้างหน้าเลยเนาะเดี๋ยวนักร้องไปร้องหลังเวทีเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเงินลอยก่อน ฮะ ขอบคุณค่ะเสียงแปดเสียงแปดเนี่ย ได้ตะฮักไหมฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ อะไรนะ พี่บอลเดี๋ยวนะ ตั้งแต่เราขึ้นมานี่ไม่มีใครพูดถึงเราเลยนะ
ไม่เคยทำหาเราสองคนเลย
มือกองบ้างล่ะน้องบอลบ้างล่ะ
เออ
วันนี้มาดูใครคะเนี่ยมาดูน้องบอล เอา
ไอ้มือกอให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อนมันมาไม่ได้
ขอบคุณนะขอบคุณ อะไรนะ ดูทุกเทปเลย
เฮ้ย
ขอบคุณนะที่รักรักเหมือนกันแต่ว่า ฉันไม่เคยออกเทป
เฮ้ย ซิงเกิลซิงเกิล
ซิงเกิล
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ผมก็ออกเทปเหรอฮะ
อันนี้ติดตามพี่เนมนานยังคะ
เมื่อกี้เลยเพิ่งรู้จักกู
นี่เพลงพี่เขาเคยฟังไหมเคยฟังเพลงพี่เขาไหม
เพลงอะไรเพลงนี้ดังมาก
มานอนห้องอ้ายเคยฟังไหม รถบ่มีน้ำมันเพลงเขาเหรอ
โอ้ยปล่อยเพลงตัวไหนวะเนี่ย รถบ่มีน้ำมัน
<laughs> ครับครับครับ
เอาล่ะ รักกูจริงเลยนะเนี่ย
ขอมือกอง ร้อยเดียวมือกองออกมาไม่ได้
เออต้องมีค่าเดินทางหลายๆเก้าเก้าหนึ่งร้อย
มือกองถ้าจะออกมาต้องพันหนึ่งนะมือกองเนี้ย
เออ
ค่าตัวแพงนะ โอนได้ มีสแกนจ่าย
ละ
พร้อมเพย์ไหมพร้อมเพย์ เอามือกองเหรอ ขอพร้อมเพย์เหรอ เอาไม้ไปจ่อมือกองให้บอกพร้อมเพย์ดิ <laughs> ฮะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าสี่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 อยากสี่ก็โทรมา
โอ้ย
เบอร์มือกองค่ะเบอร์มือกอง ชอบเหรอชอบมือกองเหรอมือกองยังโสดนะคะ
โสดฮะ
ยังโสดในสาวๆคนไหนยังโสดชูมือได้ไหมคะ โอ้ จริงๆมือกองยังโสด
ครับ
แล้วก็ สาวๆคนไหนที่อยากจะเข้าไปอยู่ในหัวใจมือกองนะคะ
ยังไงจ๊ะ
ง่ายๆเลย
ทำยังไง
พกแมสมาด้วยหนึ่งชิ้น
อ้าวทำไมอ่ะ
หูข้างในหัวใจมือกองคนเยอะมากเลยที่รัก พกแมสมาด้วยระวังโควิดนะเพราะเขาพาคนเข้าไปเยอะมากเลยข้างในมันแบบเบียดกัน
นี่ค่ะเบียดกันประมาณนี้เลย
โอ้โหคี มือคีย์บอร์ดก็ขายดีนะนี่คนนี้เต้นเก่งมากนะคะ
เต้นเก่งนะ
นี่เต้น B-boy ด้วยนะพูดจริง พี่ม่อนมานี่เร็วเร็วเร็วมานี่เร็วมานี่มา มาเร็ว มือมือคีย์บอร์ดจะเกิดแล้วห้ามคุมกำเนิดนะมามา
เออ
มา
อ้าว
มา ตรงนี้เหรอคะตรงนี้
<laughs> กูยังชอบเลย
คนนี้เต้นเก่งมากเต้น B-boy นะของแท้นะเนี่ย
เออเขาเต้นได้จริง
เอาเอาดนตรีแบบ B-boy B-boy ดิ จัดไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เออ
เออโอ้เดี๋ยวไปไป ไปเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห เออเออโอ้โหไปอีบินไปอีบิน
มินไป
ไปบินไป
โอ้
บินไป บินไป ไปไปสู้สู้สู้พี่บอย
น้องมินมาน้องมินมาน้องมิน
เป็นยัง